เฮ้ยโยสวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนรับกับรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งเกม Kamen Rider Ryuki ครับผม โอเคหลังจากเคยแล้วนะเล่นเป็น ไรเดอร์ไทเกอร์นะผม วันนี้มีคนขอให้เล่นเป็นโซด้านะผม โอเคไปกันเลย เฮ้ยชิบ โอเคทนายความนะ ทนายความอาวุธหนักนะ เน้นอาวุธเยอะใช่ไหม มา stage หนึ่ง เจอซีเซอร์นะ Battle one fight อือ สตัวเดเบนโต ฮับ อือ อือชิวเดเบนโต เออของหนักๆทั้งนั้นอือ อุ๊ย โดน มา ตุ้ม ตุ้ม มาใช้เลย ไฟเบเบนโต มา ยิงจัดเต็ม ตูมเออแก่ละเปิด โหแม่ง เอาสแลกเลยนะ โอเค Battle two fight ฮึบ ตอกยิงอีกที สตัวเอเบนโต อุ้ยอุ้ย อือ อือ ชูเดเบนโต เออมา อืม ชูเดเบนโต อีกรอบ อืม การป้องกันเหรอ กูมั่งอือ ฮึบอืม อืม เอาเลยแล้วกัน ไฟเบเบนโต มายิงเตรียมตัวไป ตูมตูมตูมตามตูมตูมเออ เออเกลเปิด ถึงกระแหลกเลยอ่ะ ชุดใหญ่จัด มาเซตต่อไป เตะสอง ไลอานะ
俺の占いは当たる。
Battle one Fight อืม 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 ซอยเดเป็นโต สวินสวิง ชูเดเป็นโต อืมก๊อปเลยก๊อปแน่จริงก๊อปเลย แน่จริงก๊อปเลย อืมก๊อปปี้เหรอ มากูหนักใหญ่กว่า ไป ไป ไฟเดนเป็นโต มาอือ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  อือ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 ต้มเอือแกลำเบอ
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
Battle two Fight มา อืม ต่อแล้วก็ยิงต่อ อืม สวินเหรอ สวินเหรอยิงไป ซอยเดเป็นโต อุ้ย มายังไม่ได้เรียกสัตว์เลย เฮียแม่งล่อซะ อือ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  มา ชูเดเบโต อืม เอาเลย ไฟเบเดเบนโต มาเต็มตัวจริง อืออือจัดเต็มอืออือ เออต้มต้มอืออืออือ ต้มเออไก่ระเบิด แม่งถึงกับแหลกเลย ชาติไม่ตายแม่งแหลกชิบหาย โอเค คู่ต่อไปครับผม เตะต่อไป เตะสาม มาอิมเพลเลอร์นะ วันไฟ อุ้ย ยิงไป ตัวเดเบนโต สวิน ชูเดเบนโต มาหลบ หลบได้ อุ๊ยโดน เออ แม่งครึ่งหลอด กูมั่ง การ์ดยังเหลืออยู่นะ การ์ดยังเหลืออยู่นะ การ์ดโคตรเยอะ มาชูเดเบนโต หลบไม่ทันหรอกนะ หลบไม่ได้สินะ เอาเลย ไฟเวเดเบนโต เตรียมตัวยิงเออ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  เออเออเออ ต้มเออ เออเออเออ ต้มเออเกิดระเบิด แม่ skip ได้ไหมนี่เฮ้ย
ゴロちゃん、あとは
แม่ง ท่าแม่งแหลงแหลกนี่ Battle two Fight มาสตัวเดียวเป็นตัว อุ้ยแม่งทีบดับเลย ไม่ใช้หรอก มาชูเดเบนโต แม่หลบหลบมีมีการหลบมีมีการหลบ อุ้ยโดน เอื้อ มากูมั่งอัตเบนโต ไปยิง เอื้อ ชูเดเบนโต เออ เอาเลย ไฟเดเบนโต ยิงไปเออเออเออ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเออ ตูมเออเกิดไฟ
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค stage ต่อไป stage สี่
仮面ライダーだから戦う。
เจอไนท์นะ
理由はそれだけでいい。
Battle one fight เอ้ยโดนเอื้อ มา จับคืน ตัวเดเบนโต อืม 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 อาวุธเหรอ มาชูเดเบนโต อือ อุ๊ยซุป เอื้อเอื้อ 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 มาชูเดเบนโตอีกรอบ อืมสะดุด สะดุดที สะดุดอีกรอบ อุ้ยโดนเลย เอื้อ มา ใครจะได้ใช้ก่อนกัน มากูเอง ไว้มันเป็นโต มาใส่ยนรักอือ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  ต้มต้มต้มเอือ จะเต็มอือ เออเกิดระเบิด
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
Battle to Fight อืมอืม อืม ซอสเว้นเหรอ อืมฮึบ โอ้ทวีเป็นโตเอือเอือ เอือเอือ เอือเอือ ชูเดเบนโต อืม การป้องกัน การป้องกันเอาไปซะ อารุเบนโต ไปเอาไหม มาชูเดเบนโต อืม อืม ผมไม่ใช่ข้าวนั่นไงกูว่าแล้ว เอื้อ มากูการป้องกันรอไปก่อนเลย อืมใครจะได้ใช้ก่อน เออมัน ใช้ใช้อือ หมดไหมโอ้โหเหลืออีกนิดเดียว แล้วแต่เวรตกรรมกูแล้วกัน มา ไฟมันเป็นตก อีกนิดเดียว จะแหกแล้วกูเออไป อืออือ อือตุ้มตุ้มตุ้ม อืออือ ปุ้งอือไก่ระเบิด
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเคเศษต่อไป แม่งรอบเมื่อกี้อย่างตึงอะ เตะท่า อันนี้น่าเจอโอดิน นั่นไง Battle One Fight สวายเดเบนโต ซอสเวนเหรอ อืมชูเดเบนโต การป้องกัน อุ้ยโดนโดนเอื้อ กูมั่ง เอามั่งกูมั่ง ยิงไป ชูเดเบนโต อืมต่อเลย ไฟเดเบนโต มาเกมตัวยิง อืออืออือตูมเออเกลไป นอนยาว
あとは頼むよ。
Battle two Fight ฮับ ซอสเวนเหรอ อุ้ย ยิงไปซะ สตัวเดเบนโต โอ้โห กูการป้องกันก่อนเลย อืมใช้การ์ดป้องกันเหรอ อืมอุ๊ยหลุดหลุดก็หลุด หลุดชิบหายละกู หลุดแล้วหลุดหลุด อืมกูใช้เลย โอ้โหมันใช้ มันใช้ก่อนอี โอ้ยมันใช้ก่อน เอื้อ
終わりだ。
โอ้ยเด้อ อ๋อ พุ่งตรงลงมา
だから言ったのだ。
แม่งแม่งใช้ก่อนเนี่ย
私と戦うのは早すぎると。
กูใช้ก่อนนะเฮ้ย อืมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วรอบนี้เอาจริงแล้ว อุ้ย ซอสเว้น มากูชูดเว้น มาชูเดเบนโต ยิงซะมึงหลบได้ไหม ป้องกันเหรอ โล่จะแตกไหม โล่จะแตกไหมโล่แตกแล้ว อือฮืออือฮือ อุ้ยโดนเอื้อ อ่ะกูมั่ง เอาเลยแล้วกัน อืมเมื่อกี้กูใช้ก่อนแท้ๆกูใช้ก่อนไม่เสือกโดนใช้กูโดนก่อน เฮ้ย เฮ้ยแขนนักเอื้อ
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค stage ต่อไป stage หก โอเควอร์เด้นะ
まずはお前からだ。
มนุษย์กิ้งก่า อืมคาเมเลียนนะ กูโยโย่นะ สวดเป็นตัว อืมไปซะ ไปซะอือ อือ หายตัวเหรอ อุ้ยโดนตูเวกลอยตัว เออหนีไปไหนแล้ว มาชูเดเบนโต อุ้ยอุ้ยโดน เอื้อเอื้อ เอาก่อนเลย ตุ้ม มากูใช้เลย มาเต็มตัวยิง ยิงไปเลย เออ ตุ้มตุ้มเออเออ เออ
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค Battle two Fight อุ้ยโดนทูเพก เอื้อ มาจับคืน ยิงไป มาสวายเดเบนโต เฮ้ยเฮโยโย่เอื้อ เอื้อ หายตัว หายตัวเหรอ ชูเดเบโต เรียก เรียกมาเอื้อ มากูมั่ง อืออืออือ มายังเหลือไอ้ชุดอีก ไป ไปเบนโต มาเตรียมตัวยิง ไอ้จ้า อือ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  อืออือ อือตูมเอือไก่ละไป
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค stage ต่อไป stage เจ็ด เจอ Ryuki แล้ว Battle one fight ซอสเว้นเลย อุ้ย มาสไวเดเบนโต อุ้ย มาชูเดเบนโต เอาป้องกันก่อนเลย ผมมันใช้ละ กูยังไม่ถึงไหนเลย ครับ ดีมีการป้องกันไว้ มากูขอชูดก่อน เออ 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 แม่ง เออ กูตายก่อน Battle two Fight ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เอาอีกทีไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว สไลด์ไปตัว อืม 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 อืมไม่ใช้หรอก ชูเดเบโต อาโตเบโต ใช้เลย ไฟเบเบโต เมื่อกี้ทำแสบเมื่อกี้ทำแสบนะ ยิงไป ตุ้มตุ้มตุ้ม เออเกลไป
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค Final Battle มาชูเดเบนโต อืม อุ้ยโอ้โหโดนสอย ชิบหายแล้ว งานเข้าแล้ว อุ้ยโดน เอื้อ ใช้ประกับป้องกันไว้ อาโดเบนโต แม่งครึ่งหลอดจะรอดไหมเนี่ย แม่งหรือชุด อืมหลบหลบได้หลบได้หลบทำไม หลบ เอากันได้กันไป กันได้กันไป มา มา กระพริบเมื่อไหร่กูไปแน่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย กระพริบเมื่อไหร่ไปแน่ อือเอือ ต้มเอือแกละไป
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค stage ต่อไป เตะสุดท้ายแล้วเจอโอจา มา คู่แค้นอาซากุระ Final Battle Fight เฮ้ย stage one อยู่ อย่า สัวเดเบนโต มาเอาตัวเป็นตัว มาชูเดเบนโต อืม อืม โดนแล้ว เอื้อ กราฟป้องกันไว้ก่อนเลย อือ อืม ใช้เลยไม่ใช้กูใช้นะ มาเตรียมตัว อืออือต้ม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 เอื้อต้มต้ม เออไงละไป
ゴロちゃん、あとは頼むよ。
โอเค battle two fight เอาดูเป็นตัว สตัวเดเบนโต อืม อุ้ย กาดูเบนโต ไม่รู้จะยันถูกไหมได้ไหม จะยันได้ไหม เออยันได้ มา เอาอุ้ยเออโดน มันเรียกสัตว์มาก่อน
こういうもんなんだろ。
โอเค Final Battle ของจริงแล้ว มา อือเอาจริงแล้ว อัพอือ ฮึบ สตัวเดเบโต อือ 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 อืออือ ชูเดเบโต มากันได้กันไปฮะ กันได้เลือดมันก็ลดเหมือนกันแหละ เออไม่ใช้หรอกสวิน สวินเหรอ อืม อืมอืม มาชูดอีกรอบ ไป อีกที เอาเลย มันใช้ เอื้อ กูใช้ละกูชนะแล้วผม มาไฟเบเบนโต มาอายุรักษ์ยิงไป เอื้อเอื้อต้มต้มเอื้อต้ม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  ต้มเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ ชุดใหญ่จัดเต็ม
ゴロちゃん。
โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ บ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเค ไป ละ